One.
Thumbs up.
Yeah. Do you prove?
หมายถึงขี้อ่ะ
<laughs>
Approve.
หมดแล้ว
Prove. Not poop.
Prove.
<laughs> Prove.
Prove, prove, prove.
Well, sometimes
Not prove.
we all have to.
ยายหนูจะล้างซี่โครงนะคะ แล้วก็ตัดเป็นท่อน ก็คือแพ็คนึงเนี่ยมันจะมี3ท่อนนะคะ เราก็จะตัดเป็น6 ชิ้นแล้วก็แรปด้วยกระดาษฟลอยด์นะคะ เราจะทาผงคนอก่อนเนาะเอาผงคนอทานะคะทั้งสองด้าน แล้วก็แรปด้วยกระดาษฟลอยด์เอามาเข้าเตาอบนะคะ เอาเป็นเตาย่างอยู่หลังบ้าน แต่ยายหนูจะเปิดไฟตรงกลางเราจะปิดไว้นะคะแล้วจะเปิดเฉพาะแค่ซ้ายขวา อันนี้เราปิดนะคะ เปิดแค่ซ้ายขวา เตาย่างของเรานะทั้งหมดมี4หัวนะคะ ตรงกลางนี่ที่ฟลอยด์เนี่ยใต้ล่างนี่จะไม่มีไฟเลย ไฟจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เป็นการอบมันนะคะ อบแต่ยังไม่ได้ย่าง อบเพื่อที่จะให้มันสุกนะคะ ให้มันสุกก่อนได้เวลาแล้วนะคะ ก็ประมาณผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง อันนั้นก็จะเป็นมันฝรั่ง เราจะมาเช็คว่ามันฝรั่งเนี่ยใช้ได้หรือยัง
Yep.
โอเค ใช้ได้แล้วนะคะ มันฝรั่งนี่เราจะไปทำความสะอาดแค่ผิวมันนะคะ แล้วก็เอามาห่อฟลอยด์เอาเข้ามาอบไปตรงนี้นะคะ ส่วนริบ นะ open อันนี้เป็นซี่โครง ก็โอเคเลยนะคะ
Oh, yeah. Real soft, real tender.
โอเค โอเค We gonna take it off. Yep. เสร็จแล้วก็จะออกมาย่างนะคะ อันนี้เป็น โอ้ juicy จากเราแกะฟลอยด์ออกนะคะ ก็จะได้เป็น ซี่โครงที่ เปื่อยยุ่ยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นซอสบาร์บีคิวซอสนะคะ แล้วก็ liquid smoke เหยาะลงไป
Okay.
So we gonna
Just leave them for a couple minutes, couple, 3 minutes,
2-3 นาทีนะคะปิดเอาไว้ให้มันแห้งนิดนึง
and then turn it.
มันก็จะแห้งนะคะเพื่อนๆ แห้งลงนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาซอสทาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ทาซอสลงไปแบบฉ่ำๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะจ๊ะ บาร์บีคิว rib สีสันสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูนะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เค้กไข่เค็ม
Like rice and things like that when I
น้ำยัง อยู่โอ้โหแบม
yeah do things.
Yeah.
หายพอดีเอากรรไกรมาดิน้ำยังอยู่
อุ้ย
ขนมถ้วยยายพึงเหรอ
ใช่กรรไกรบ้านนี้คมกริบเลย
แพ็คแล้วเท่าไหร่
แพ็คละเท่าไหร่แบมจำได้ไหม
399มั้ง
ไม่แพง
399
บาท
399
เมื่อก่อนซื้ออยู่ที่阿拉斯ก้าก็ราคาประมาณนี้เนี่ย
3.99
เฮ้ย
โอ้โหไปซื้อมาตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว
ทิ้งทำไม
เออเขาเก็บ
เฮ้ย
ถ้วยเขาคิดใบละ5
ถ้วยไม่มีขาย
เหรียญนะพี่
ถ้วยไม่มีขาย That is empty.
ว่า
Empty. It's a dead soldier.
What is a dead soldier?
You know, no good, all dead. It's dead.
Oh, drunk.
<laughs> It's dead.
อ๋อ dead, not drunk but dead.
Dead. Dead.
อ๋อ
<laughs> Dead.
โอเค
Not coming back.
อ๋อ
อ้าวโฟโจ
No, not out.
Ow, Ojo.
อ้าวโฟโจ
No, Thailand seller. อ้าว
How are you?
Yeah, something like that. When we meet them somewhere. อ้าวมา
<laughs>
How are you?
So, ow here means ow, ouch, ouch, that hurt.
อ้าว
อ้าว
อ้าว Maud, where have you been?
อ้า ว
Something like that. But American, ouch.
จัดแรก
Hurt, ouch.
Yes.
อ้าว ข้างหลังเท่กว่า
ก็ไปเลยนั่งกินหลังบ้าน
เอาใส่
So the Philippines,
I They were outside and now they want to be
sweetheart.
เนี่ยสามรอบแล้วนะรอบที่
inside.
สามแล้ว
They can't make up their mind.
เท่ก็เท่ไป
Outside.
Okay.
Outside good day today, I think.
Okay.
Not a big deal.
Not a big deal.
Yep, not a big deal.
Just make up your mind.
Yeah.
More plates. They need more plates. Well, Joe, you're going to get hurt.
แย่งดิใช่ ป่ะพี่ปู่
But we could use that to put the food on and if we need
ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่ได้ยินพี่ปู่พูด
to.
ก็เอ็มเขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกเชง I don't understand
Are you going to do that?
จำผิดจำผิด
Okay.
มั่วพามาเช็ดหน่อย
That's good idea.
Yeah, that'll work.
เอาละนั่งรอแล้วนะ
พามาเช็ดเลย
Oh, I think this one, I think the bench is put in that side better.
Go sit there.
No.
No.
No? So move a little bit to over here.
Small spot like that.
ทำไมก็นั่งได้เขานั่งได้
Move it
She says move it that way
a little bit.
a little bit.
เดี๋ยวปู่หงายหลัง
Maybe.
Well, I might go over.
Just a little, yeah.
I don't know.
Yeah.
อะไรว่าไป
ข้าวเหนียวเริ่มเย็นแล้วอะตอนแรกยังเป็นที่อยู่เลยอะ
Feed me, Seymour.
Why Ben don't come in?
Because it's Mother Day, it's not Grandmother Day.
จะเล่นมุกกันไปถึงไหนบ้านนี้
โอ้ really ดูหน้าปู่ด้วย ปู่เขาปู่ไม่โอเคนะ
You honor your grandmother too.
No, she just, yeah.
She's not feeling well.
No, she just don't want to.
She just doesn't want to, huh?
Yeah, that's what she said.
ตำแตงกุ้งสด ยำ แซ่บ
One, two, three, four, five.
ว้าว look yummy.
สอง
แม่จุ้มอ่ะ เอาแม่จุ้มอ่ะทำไมเรียกจุ้มอ่ะ
นี่ถามว่า
เราขยับมาทางนี้ดิ
เราก็อยากรู้ที่มาที่ไป ทำไมถึงจุ้ม
รู้มาก
ใส่มันฝรั่ง
กีรพัฒน์
อันนี้ใส่กับครีมชีสเนี่ย โอ้ ของแท้
มีละปะ แกะกินกับปลาหมึก
ม่วน ของดี อะไร ลิ้นนี่
ไหนกระดูกร่อนเป็นแบบไหนมด
แล้วก็ต้อง
ฮะ
หนาวจนกระดูกร่อนเป็นแบบไหน
ตัดมาด้วย
กระดูกร่อนใช่ไหม
เออหนาวจนกระดูกร่อนอ่ะ
โยนเนี่ย
ไม่ใช่ร่อนแบบนั้น ร่อนคนละอย่าง
ก็นี่ไง นี่ โอ้โหดู
ว้าว
ดิ
นี่
นี่ เธอ
ไม่ติดเลยอ่ะ
ชิมของฮาร์ดก่อนว่าเธอจะใส่ไหม
ยำ
ไม่อยาก
รสชาติเป็นไง
เหมือนหมู
ช้อนชิมของฮาร์ด
อ๋อโอเค
<laughs>
อันนี้คืออะไร มันฝรั่งใส่
นี่คืออะไร
sour cream
ใส่แล้ว
เอาไหม
เอา
โชว์
ไม่เอา
เข้ากล้องหน่อยดิ sour cream
ส้อมบีบีใช้ส้อมกดบีบี
นี่ sour cream
โชว์ตอนป้อนฉันหน่อยดิ
sour cream โอ้โหอยากโชว์อยากออกสื่ออยากออกสื่อเธอป้อนฉันหน่อยสิฉันไม่สบายอ่ะ
รับมันยิ่งเหลือง
ฉันไม่สบาย
<laughs>
โอ้โห อร่อยไม่ใช่อาหารนะอร่อยเพราะว่าฝีมือผัวป้อน
อร่อยตรงปัวป้อน
เอออร่อยตรงผัวป้อน
เฮ้ยเมื่อไหร่เมียจะมาสักทีเว้ย
ที่มาของคำว่าเหลิง
ทำไม
What do you think that in this the recipe
ก็เทนั่นเท
cooking in this way, you think it's okay or too much overcook? No?
No, it's real tender.
Good.
จะนั่งได้ไหม
I almost would maybe
อันนั้นได้มันนี่
put some of the barbecue sauce wrapped in there
เหยียบมา เ จ้าตรงนั้นนั่ง
Ah,
so it would go in through.
but you see that the juicy is come out?
Yeah,
Yeah, next time we try that way.
maybe rub it with some,
Yeah.
แต่ไม่ลองไอ้ sour cream
but it's good.
ทำไมนะ sour cream มัน
sour cream มันบูดนะแม่
โอ
มันมีวันหมดอายุ
้เพราะว่ามันเปรี้ยวใช่ไหม
มันเปรี้ยว
มันหมดอายุไวเลยไอเนี่ย
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
อืม
Doesn't like the sour cream, maybe try mixing some butter into the potato
อ่า
because
ถ้าเอียงไม่ชอบ
that's all I like.
sour cream เอา butter ใส่ลงไปในไอ้มันฝรั่ง
อ้าว
เนย
ใส่
ก่อน
Thumbs up.
Yeah, do you prove?
ฮะ
หมายถึงขี้อ่ะ
<laughs>
Approve.
หมดแล้ว
He said
Prove, not poop.
Prove
<laughs> Prove.
prove prove prove
Well, sometimes
not prove.
we all have to. Not a big fan of onions either.
I've tried cheese and bacon, but
Yeah.
potato, yeah.
หนมถ้วย ได้มาจากร้านเอเชีย
snack ครับ
เอาไม่ใช่บ้านยายพึ่งเหรอ
snack ครับ
เนี่ย
dessert
อย่าเพิ่งเลิกทำไปแล้ว
Have you
หรือว่ายายซอ
tried this before?
What is it?
กัดไปแล้วอะ แล้วก็เอามาเนี่ย
It's a Thai dessert.
ยังไม่ได้หลบกล้อง Ready.
หน่อมถ้วยนะครับตก
Happy birthday to me.
Happy birthday.
Happy birthday to
เดี๋ยวเดี๋ยว
I was like,
me.
what?
For what?
Happy Mother's Day.
For Mother's Day.
Are you serious?
Yes.
เนาะแม่ เอ้ขนมเค้กกินอาจารย์เนี่ยเหรอเนาะ
เออ
แต่เอามาให้ปูหน่อยนึง
ก็อาจารย์เล็กมาดิ
เอาจานเล็กให้ปูแค่คนเดียวพอ
อาจารย์เล็กมีอยู่นี่ So this a dessert.
ก็เดี๋ยวออก
มันใหญ่เกินเอง
แม่ต้องร้องเพลงนี้แม่
เอามาใหม่
We have this is our business long time ago.
Really?
Rachen and Pipung made it for sale.
ธุรกิจ
Mm,
It like a wholesale.
ครอบครัว
The people, the like I'm seller in the market,
right.
and I they put in the something for the carry. So I carry it and then go to the market and sell it.
Mm.
So we count out like how many hundred that you want, like a 300 a day or 250 or something like that,
Mm.
ให้ปุ๊บ
and sell in the market. Just take they have the like the bamboo,
ไม่ ต้องถามให้เลย บอกว่าอย่า
So it would be a bamboo bowl.
it's a look like a No, no, no. This one, and we have the bamboo, like a bamboo spoon or the bamboo that turning like that.
No. Right, right.
We just take that the cake, that the dessert, and put in a foam box or the banana ribs and wrap it.
Oh,
That is a
That's how they make it.
that's really good.
long time ago. Yeah.
Yeah.
One more or no?
And
And my mom also, my mom, my sister made it too.
หน้าที่ของเอ็มคือ ขนขี้แกบ
Good.
Yeah, and we just
Right.
คิด
take the bowl, this one, the little bowl back home.
แล้ว
Right.
Have to carry back home.
Clean it and make more.
This is my business
Yeah.
that I sell before. I'm carry when go to sell, and then
Hmm.
ก็
when after we got done, and we have to carry back.
แค่พอแก้อยาก
It's a heavy.
Yeah.
อันนี้มันร่วนเกินไป
เหนียวเหนียว
Now, we never had any of this when we were there, though.
หน้าที่ ของฉันคือ เข็นรถเข็นไปเอาไอ้เปลือกถั่ว
เปลือกถั่ว กับขี้แกบ
เปลือกถั่วเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง
ขี้กบ
It's really good.
ไปเข็นขี้กบกัน
แล้วก็พูดถึงเปลือกถั่วนะ
เปลือกถั่ว
พูดถึงเปลือกถั่วนะ
No promise.
แล้วก็จะนึกถึงไอ้เอสขึ้นมาทันทีเลย
No promise.
เอ็ด
เอาไหมล่ะ
อันนี้ไม้ R อันนี้ไม้
ฮะ
P
จะเอาไหมล่ะ
<laughs> อะไรเออเอา
Here, don't tell me what.
ทุกๆ วันเอสก็จะต้องเดินผ่าน
เอส เอสโดนแกงแล้วเอส
ทุกๆวันเอสก็จะต้องเดินผ่านไอ้โรงเก็บถั่วของป้าพึงอ่ะเพื่อที่จะ
เฮ้ย มันเป็นคำไม่ดี
อ่า
ไปหลังบ้านเราใช่ไหมผ่
ถามปู่
อ่าฮะ
านข้างบ้านยายไนท์
คำว่าขัน
อ่าฮะ
ต้นมะม่วงแต่รัดช่วงนั้นเนี่ยแล้ว
มันเป็นคำไม่ดี
อ่า
มันก็จะแคบ
ลิปมันถึงเกี่ยวกับริมฝีปาก
อ่า
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเดินไปก็จะพบค่ำแล้วแหละ
ปากไม่ดีปากแบบ
เดินไปเหยียบแคลบ
เขากวนตีนกันไงพวกเนี้ย
โอ้โหขี้เอสเต็มๆเลยแม่งขี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็เอาไอ้ขี้
เขาใช้คำหยาบ
ก็ไอ้จอร์ดมันส่งมาเห็นไหม
เปลือกถั่วเนี่ยไปกบไว้
gonna be hot tomorrow.